มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอมนูญโพสต์เตือนการระบาดโควิด-19 รอบที่ 2 ในประเทศไทย มาแน่ และจะรุนแรงกว่ารอบแรกนะคะ วันที่ 7 สิงหาคม 2563 หมอมนูญ ลีชเวงวงศ์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่า บทเรียนจากโรคไวรัสโควิด-19 ระบาดรอบที่ 2 ประเทศเวียดนาม ระบาดรอบแรกวันที่ 23 มกราคม ผู้ป่วยโรคไวรัสโควิด-19 คนแรกของประเทศเวียดนามเป็นคนจีน เดินทางมาจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นถึง 415 คน และไม่มีคนเสียชีวิต หลังจากล็อกดาวน์ประเทศ ต้นเดือนเมษายน เป็นเวลา 15 วัน ห้ามนักเดินทางจากต่างประเทศเข้าประเทศ และออกมาตรการต่างๆ ประเทศเวียดนาม ไม่พบผู้ที่ติดเชื้อใหม่ในประเทศตั้งแต่กลางเดือนเมษายนนานถึง 99 วัน ประเทศเวียดนามเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เปิดร้านอาหาร สถานบันเทิง บาร์ โรงแรม โรงเรียน สนับสนุนคนในประเทศท่องเที่ยวเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารในประเทศ ระบาดรอบที่ 2 ประเทศเวียดนามเผชิญการระบาดครั้งใหม่แบบกลุ่มก้อน ในชุมชนระบาดไปหลายเมืองนะคะ ไม่สามารถระบุที่มาของการระบาดครั้งใหม่ รู้แต่ว่าเชื่อมโยง เมืองดานังศูนย์กลางของการระบาด วันที่ 22 กรกฎาคมนะคะ เริ่มพบผู้ติดเชื้อใหม่ คนไข้คนที่ 416 ในเมืองดานัง หลังจากนั้นมีผู้ติดเชื้อภายในประเทศเพิ่มขึ้น 332 คน รายงานผู้เสียชีวิตคนแรกวันที่ 31 กรกฎาคมภายใน 2 สัปดาห์ มีผู้เสียชีวิตรายใหม่ 10 ศพ ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเวียดนามสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพิ่มเป็น 747 ราย เหวียนแถงลอง รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า สายพันธุ์ของไวรัสที่พบในการระบาดครั้งใหม่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศ ที่แพร่ระบาดได้ง่ายนะคะ ผู้ป่วย 1 คนแพร่เชื้อให้กับคนถึง 5-6 คนได้ค่ะ เมื่อเทียบกับการระบาดรอบแรกนั้นผู้ป่วย 1 คนแพร่เชื้อให้กับ 1.8 หรือว่า 2.2 คน และสายพันธุ์นี้รุนแรงทำให้ป่วยหนักเร็วขึ้นนะคะ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าและทำให้เสียชีวิตถึง 10 รายในเวลาอันสั้นค่ะ การระบาดในรอบนี้อาจส่งผลกระทบหนักกว่าครั้งก่อนหน้า เจ้าหน้าที่ต้องเริ่มล็อกดาวน์เมืองดานังแล้วก็อีกหลายเมืองอีกครั้งวันที่ 28 กรกฎาคม ประชาชนต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ ยกเว้น เมื่อจำเป็นต้องออกมาซื้อสิ่งของธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องหยุดดำเนินกิจการชั่วคราว งดทำกิจกรรมสาธารณะต่างๆ ตั้งแต่ 10 วันที่แล้วค่ะ เวียดนามมีประชากร 96 ล้านคน เคยได้รับการชื่นชมจากทั่วโลกเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผลงานการควบคุมการระบาดของโรค ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ประเทศไทยก็ได้รับการยกย่องความสำเร็จในการควบคุมการระบาดของเชื้อไวรัส จากองค์การอนามัยโลกไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในประเทศติดต่อกันถึง 72 วันค่ะ การระบาดรอบที่ 2 ในประเทศไทยมาอย่างแน่นะคะ และจะรุนแรงกว่ารอบแรก เพราะว่าเชื้อไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกขณะนี้ เป็นเชื้อที่กลายพันธุ์ทำให้มีการระบาดติดต่อได้ง่ายและรุนแรงกว่าสายพันธุ์ ที่ระบาดก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครเชื่อว่า เชื้อกลายพันธุ์ไม่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงของโรค ขอให้ดูอัตราการตายจากโรคไวรัสโควิดในประเทศ อิตาลี 58.19 ต่อแสนประชากร เมื่อเทียบกับประเทศจีนนะคะ 0.34 ต่อแสนประชากรมากกว่ากันถึง 170 เท่า และเป็นประเทศที่รับเชื้อจากอิตาลี เช่น สหรัฐอเมริกา บราซิล อัตราการเสียชีวิตจากโรคไวรัสโควิด-19 สูงกว่าประเทศจีนประมาณ 140 เท่าค่ะ เราต้องไม่หลงคำเยินยอขององค์การอนามัยโลกนะคะ อย่าชะล่าใจหลังจากประสบความสำเร็จ ยิ่งเราเองกำลังผ่อนคลายมาตรการต่างๆเหมือนประเทศเวียดนาม เราเองต้องระมัดระวังมากขึ้น การ์ดห้ามตกทุกคนใส่หน้ากากอนามัย หน้ากากผ้า เราเองใส่เพื่อเขา เขาใส่เพื่อเรา เว้นระยะห่าง 1-2 เมตร และล้างมือด้วยสบู่หรือว่า แอลกอฮอล์เจล ก่อนเอามือมาแคะจมูกขยี้ตาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากหมอมนูญ หลีชเวงวงศ์ และขอขอบคุณสำนักข่าวสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ